อุ้ยปวดตัวว่ามันข้าวเกษตรกรบัดนี้ นะมาเบิ่งเซียนแหประจำหมู่บ้าน <laughs> โอ้ยปลาขาว
นี่ปลากันนี่
อุ้ย จักโลได้จักโลก็ได้6 โลครึ่ง อุ้ย
ใหญ่ๆเนาะสั่งเนาะ
ใหญ่โพดแฮง
ใหญ่ๆใหญ่
โอ้แกเอาแหบ่แกเอา
แหแก
แล้วก็ว่างแล้วก็งุ่ม
โอ้แกแล้วก็ว่างงุ่มเนาะ โอ้บรรยากาศว่ะสุดยอดแฮง
สี่กันยังไงหลายแล้วก็ทึกเองจังได ขนาดบ้านซื่อ
คลิปนี้ครับพามาชมบรรยากาศ เพิ่นลงหนอง น้อง บ้านนาอุดม ตำบลโนนสมบูรณ์
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศดีแห่ง ติดตามกันเลยว่าสิมีปลาใหญ่บ่มื้อนี้ กูนะอุ้ย
ก็ได้ขึ้นอยู่
ผู้ชายผู้ดุกยักษ์ผู้ซอยนั่นน่ะ
ไสล่ะ
อยู่ทั้งแถวกองอำนวยการ
เฮ้ยผู้ดุกยักษ์ผู้ซอยไหม
เอาดูยางก็ไม่ไหวหรอบ่
เอามาถ่ายลงอันนี้นะว่าเนี่ยปลาดุกไงนั่น
<laughs>
รุ่นขนาด
เบิ่งปลาใหญ่เด้อพี่น้องบัดนี้
ส้มส้มครับส้มส้มส้ม ผลงานครับผลงานครับ
หู ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวครับ
จักโลก็
20 โลครับ
ปลาโต เต็มสอบเลย ปลาดุกยักษ์
ลูกยักษ์ครับลูกยักษ์ลูกยักษ์ ส้มนะพี่น้อง แน่นอนเนาะ
แหดังละ100พี่น้อง เก็บได้ประมาณ10,000 กว่าบาทนี่ละ เบิ่งสมาชิก บ่ได้โปรโมทหลายเนาะมันฝ่าวเนาะเพราะว่าเพิ่นสิลอกพี่น้อง หลังจากเอาปลาขึ้นแล้วก็สิทำการลอกน้อง จังสิปล่อย เดี๋ยวติดตามช่องเขาเลยปีหน้าสิมีปลาบ่ หลังจากลอกแล้วแห้งสิหลายนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกับช่องโก้อิสานchannel นะครับ
พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล
โอ้ได้หลายเติมเนาะ
โอ้เขาให้มา
รู้สึกว่า
แน่บ่ได้หาเองบ่
ไม่แห้งใจนะครับขอขอบคุณไว้นะครับ ทางบ้านเจ้าภาพ รู้สึกว่าได้ยินเขาว่าพี่น้องว่าสายของเป็น
เดี๋ยวโก้อิสานchannel
โก้อิสานchannel ตายตั้งนี้ได้
โอ้ย อ้าวอ้าวซ้ำนี่ล่ะ สูงๆแน่มันสิเหี่ย
ง่ายใส่ถุงนั่นน่ะปลา
ถือยังนั่น
ปลาได้เราเอิ้นเพิ่นนี่เนาะ
โอ้ยปลาขาว
นี่ปลากันนี่
จะถือยังนั่น
ปลาครับปลา
ว่าจะถือเสาขาดคือสี่เหลี่ยมๆว่าถือเสาขาด
ปลาครับ เบิ่งแน่ปลานี่ นั่น ปลากระได้มองอื่นนี่
ใส่ละสอบเจ้า
นั่นดิสอบ
แหทั้งขายโตเกียว ผู้ใดบ่ได้ปลาก็มากินโตเกียวเด้อบาดนี้ ใส่ละซื้อป้าย สายันโตเกียว
แต่ได้แหพุ่น
นะมาเบิ่งเซียนแหประจำหมู่บ้าน เออ หนึ่งสอง ไป ห่าวเลยห่าวเลย คนละ100
แม่น
โอ้ได้หลายเติบอยู่คุณน่ะ คุณน่ะ
โอ้ยได้เท่านี้นะใหญ่บ่ถูกเขาเจ้าดอก
เพิ่นให้จนคำหมุนเนาะ
คำแล้ว
อุ้ยมาตึกอีกถ้าบ่หนาวนั่น
มาบ่ได้ดอก
นั่นโอ้หลายเติบหลายเติบ
เออ
ห้าหกตัว มันบ่ได้ตัวใหญ่เนาะ
อย่างนั้นปักมือข่อยบ่เงินบาทรถบ่
ว้า
แล้วว่าแต่พี่น้องได้เมื่อกิน
อุ้ยปวดตัวว่ามันข้าวเกษตรกรบัดนี้ขาวอากลากเลย
หน่อย
ตายหมา มันอยากกินกลางปลา พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ขายปลากันหน่อย
ผู้ใดหลายก็ขายผู้ใดอยากซื้อก็มาซื้อบัดนี้ ค่าแข้งบัดนี้มีแต่ปลานิล ปลานิลธรรมชาติมันสิบ่ขิวคือปลานิลเพิ่นเลี้ยงมันสิหอม
ก็ตก40
สุดยอดแท้ง สุดยอดแล้วต้มกินฟังสะ
อ้าวว่าเองเลย
ปลาตองปลาตองพี่น้อง
ซื้อขอซื้อน้ำเพิ่นแม่นบ่ครับ
ขอซื้อเพิ่นบ่ขายขอได้ก็บ่ได้
เออ
ซื้อเลย
<laughs> เพิ่นบ่เอาเงินเนาะโอ้วิถีบ้านเฮา
ลูกน้องว่าบ่เอาเงินเอา
เพิ่นบ่เอาเงินโอ้ครับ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 
อยากได้ปลาตองลาบไหน เบิ่งแน่นี่ปลาดุกนี่ปลาแน่นี่นี่ นี่
โอ้ย ปลาดุกยักษ์เด้อพี่น้อง
ผู้ใดบ้านผู้ใดบ้านนี่
เบิ่งแน่นี่
ผู้ใดบ้านโอ้ยตาย
เฮ็ดหยังบ่ได้ก็สิรับสู่ฟังเด้อบัดนี้เด้อ มาลัยน้ำใจก็คนละหนึ่งตัว
<laughs> มีหอนหมอลำบัดนี้
ถ้าพูดกันเดี๋ยวไอ้มารับท้องสวยถ้าคุยกับท้องแดงลาม
หมอลำหมอลำอหย ยังเกาะ
โอ้ท่องได้ลาฟ้าตำ หีเงินนะ
<laughs> หมอลำต้อง
แดงกระแดงพะโล้ซื้อดี หียานนะครับ อ้าวฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ฟังเสียงยาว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 กอง ยาวกองยาวกองละเสียงของเสพินไอ้เจ้าเด่นละมาเหมือนน้ำกันสัญญายาวเวลาว่าเป็นผู้สาวผู้สาวหรือว่าเป็นแม่หักละมานทั้งกับว่าผู้สาวหรือหักเอ้ยมาสิงใสกัน สโลอาจารย์ตั้งดนตรี เจะโยทายผมนะผมอยากอายกัน
<laughs> ไอ้หยังคนเยอะแยะ
อยากพูดอยากอายอยากเขา งานลงก่อนได้ป่ะ